รหัสต่อไป เก้าเก้าหนึ่งเจ็ด งานโดมจิ๋ว เดี๋ยวโดมมินิ <laughs> โดมมินิมันมีหลายไซส์สำหรับตัวนี้คืองานโดมมินินะคะ เก้าเก้าหนึ่งเจ็ด คุณโดมมินิค่ะ เก้าเก้าหนึ่งเจ็ด นะคะสำหรับตัวนี้เป็นงานน้องสิงห์นะคะ น้องสิงห์ฐานกระเป๋าของเขาค่ะอุ้ยใบนี้เบามากนะกัญญาบอกเลยใครที่ชอบงาน cross body ใบไม่ใหญ่มากนะคะ อันนี้คือเบานะคะ เบาหวิวเลย ฐาน เก้า นิ้วนะคะ ความสูงค่ะอยู่ที่ หก นิ้วครึ่ง และความหนาค่ะอยู่ที่ สาม นิ้วเต็มนะคะ หนังของเขาจะเป็นงานหนังลายลิ้นจี่นะคะ แล้วก็กุนด้วย หนังออยสีแดงเบอร์กันดีเนาะนะคะ สายสะพายของเขาเป็นงานสายคู่ตัวค่ะคุณพี่สายคู่ตัวปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนนะคะ ช่องใช้งานของเขาคือง่ายๆเลยสำหรับตัวนี้หนึ่งซิปด้านบน เปิดไปด้านในจะเป็นช่องโล่งค่ะคุณพี่ มีช่องล้วง pocket ให้แล้วก็ช่องซิปล้วงด้านหลังให้ ผ้าซับในเหมือนเดิมคือเป็นงานผ้าพรีเมียมนะคะ อายุการใช้งาน แปด ปีบวกๆ ทนรอยขีดข่วน ไม่ขึ้นขนไม่ลอกล่อน และที่สำคัญสีตรงนี้ไม่ลอกนะคะ สีที่เอาไว้พิมพ์แบรนด์ตรงนี้จะไม่ลอก มันไม่ใช่งานสกรีนนะคะ เพราะฉะนั้นใช้กันไปยาวๆเลยค่ะ ผ้าซับในนี่คือจะไม่พังแน่นอนนะคะ ยกเว้นคุณพี่เอาแบบของมีคมกรีดเขา อันนี้ขาดแน่นอนนะคะตัวนี้ โทรศัพท์มือถือใส่คู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณพี่อยากจะใส่แบบพวกเอ่อแป้งพับลิปมันลิปกลอสใส่กระดาษซับหน้ามันอะไรเพิ่มเติมนะ กัญญานำเสนอว่าใช้คู่กับกระเป๋าสตางค์ใบสั้นนะคะ คุณพี่จะใส่ของได้แบบเยอะเวอร์นะคะ ถ้าใส่คู่กระเป๋าตังค์สั้น อีกข้างหนึ่งคุณพี่ก็แป้งพับลิปมันลิปกลอสนะคะ ใส่พวงกุญแจรถพวงกุญแจบ้านนะคะ ใช้ฟินเวอร์สำหรับใบนี้ น้ำหนักเบาด้วยค่ะ ราคาป้ายอยู่ที่ สามพัน บาทค่ะ คุณพี่ราคา ซี เอฟ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สีเหลืองค่ะคุณพี่ใครที่จะเก็บเหลืองน้ำเงินบานเย็นมะนาวสีสีนี้ทยอยเก็บได้เลยนะคะ เพราะว่ากัญญาเลิกสั่งแล้วนะ กัญญาเลิกผลิตแล้วเลิกผลิตแล้วนะ เพราะฉะนั้นใครที่จะเก็บสีที่กัญญาว่าต่อเอ่อมาสีสีนี้คุณพี่เก็บได้เลยนะคะ มิ้นค่ะคุณพี่ส้มค่ะ แดงนะคะ ส้มค่ะ มิ้นค่ะ ตามด้วยหยกเนาะตามด้วยกากีค่ะคุณพี่ตามด้วยชมพูค่ะ ชมพูนะ และสีสุดท้ายค่ะคือสีดำ สีสุดท้ายคือสีดำค่ะคุณพี่ สีทั้งหมดโอ้เมื่อกี้ลืมให้ดูด้านหลังจะมีอีกหนึ่งช่องสิบ ช่องสิบด้านหลังตรงนี้จะเหมาะกับพวกบัตรจอดรถคีย์การ์ดบัตรรถไฟฟ้าเนาะนะคะ คุณพี่อ่ะทั้งหมดทั้งมวลค่ะแปดสีพร้อม